ก็โอเคกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ผมอีกเช่นเคยนะครับ ช่อง XEK Aek นะครับ มุมกล้องก็อาจจะแปลกๆหน่อยนะครับ พอดีผมก็เพิ่ง เลิกงานนะครับ ตอนนี้ก็จะมารีวิว พัสดุจาก ชิลินโด้นะครับ นี่นะ ผมได้ประมูลของเล่นมานะ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆพี่ๆมาแกะกล่องดูนะครับ ว่าที่ผมประมูลมาของมันจะตรงไหมนะ โอเค ไปดูกันเลยครับ ก็โอเคกันนะครับ ตอนนี้ผมก็จะมาฉีกกล่องนะครับ ว่าจะได้ของตามสเปคที่เราสั่งไว้ไหมนะครับ ตอนนี้ ถ้าไม่ได้ตามก็ตามนั้นนะครับ ก็ไม่ค่อยได้ซีเรียสสักเท่าไหร่นะ แล้วผมก็จะพาเพื่อนๆพี่ๆมาดูเลยนะครับว่า ของมันจะได้ตรงไหมนะ นี่นะ ก็เป็น สลีปนะ ที่ผมสั่งมานะ ราคาก็ตามนี้เลย ประมูลมาครับ มาดูกันนะว่าจะใช้ได้ไหมเอ่ย อันนี้ ตัวนี้เป็นแมสเขาน่าจะแถมมาให้นะ ช่วงนี้ถ้าสั่งของ ก็จะมีแมสแถมมาให้นี่นะ สั่งหูฟังมา 2 อัน ไม่รู้ว่าจะใช้ได้ไหมนะ นี่ แล้วก็จะมาทำคลิปรีวิวดูนะ แล้วก็ที่ชาร์จถ่านนะครับ อันนี้ ก็เป็นที่กั้นแอร์นะ เห็นไหมเอ่ย น่าจะเห็นอยู่หรอก นะ มีแค่นี้ 3 อย่าง 4 อย่าง ผมอยากขออนุญาตแกะอันเดียวก็พอนะครับ แกะมา เทสว่ามันใช้งานได้จริงไหมนะ เดี๋ยวผมขอแกะตัวเดียวก็พอ แกะตัวเดียวก็น่าจะรู้เรื่องนะครับ ว่ามันใช้งานได้ไหม ปึ๊บ นี่มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เปิดออกมาแล้ว มีที่ชาร์จแบตให้ไหมนะ มันก็ต้องมาลองกันดูทีหลังนะ ก็มี ที่ชาร์จแบตให้สายเล็กๆนะ แล้วก็มี คู่มืออะไรก็ไม่รู้ มาลองมาเปิดดู หูก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่มี2หู เดี๋ยวต้องลองเชื่อมต่อดูนะครับ ว่ามันจะใช้งานได้จริงไหม แต่เหมือนดูเหมือนหูนี้จะ ไม่มีแบตหรือเปล่านะ เดี๋ยวลองดูก่อนนะ เดี๋ยวผมจะลองเชื่อมต่อดูนะครับ ก็โอเคกันนะครับ ตอนนี้ผมก็ลองจับคู่ดูละ หูหนึ่ง ไม่ได้มันจะได้สองหูครั้งเดียวเลยได้ไหม รอดูนะ ไม่ได้ มันได้ครั้งละหูครับ โอเค ผมขอลองหูเดียวกันก็ได้ ตัวนี้ชาร์จแล้วนะ ก็โอเคกันนะครับ ผมก็ลองเสียบดูละ ชื่อบลูทูธชื่อ i12 นะครับ โอ้ ก็ถือว่าเสียงดีอยู่นะ ถ้าที่ผมฟังดู ลองใส่สองหูดูนะ โอ้ เสียงดีอยู่นะ ถือว่า คุณภาพดีอยู่นะครับ ไม่ถือว่าน่าเกลียดนะ ดูละ ถือว่าในราคาหลักร้อย ถือว่าใช้งานได้ดีนะ อันนี้ก็เป็นตัวชื่อบลูทูธมันนะครับ ในราคานี้ผมก็ถือว่าเสียงโอเคดีนะ ไม่น่าเกลียดมาก เสียงก็ดีนะครับ หูฟังตัวนี้ ตัวนี้ผมก็ไม่ได้แกะนะ เห็นไหม ตัวนี้ผมก็ไม่ได้แกะนะครับ แล้วก็มีที่ชาร์จถ่านนะ ตัวนี้ผมก็จะเก็บไว้ใช้งาน แล้วมาดูตัวนี้นะครับว่ามันจะใช้ชาร์จถ่านได้จริงไหมนะ โอเค แกะดูแค่นี้ก็พอละ โอเคนะครับ นี่ก็มีประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เก็บไว้ แล้วค่อยลองทีหลังนะครับ ถือว่าหูฟังตัวนี้ก็ถือว่าใช้งานได้ดีนะ แต่ว่าตอนนี้ผมไม่ได้แกะให้เพื่อนๆพี่ๆดูนะครับ โอเคครับ ก็โอเคกันด้วยนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ถ้าอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ